เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota Corona นะครับ ราคามอไซค์กันอีกแล้วนะครับเหมาะไว้วิ่งใช้งานกันแดดกันฝนครับดีกว่าขี่มอไซค์ เครื่องดีเกียร์ธรรมดาครับน้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สนะครับรถสวยๆเดิมๆเครื่องดีภาษีเต็ม รูปทรงสวยงามครับ ตัวรถกว้างขวางนั่งสบายครับเมื่อเทียบกับรุ่นปีเดียวกันครับแล้วคันนี้ราคาถูกด้วย 39,000 บาทครับคุ้มๆ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับภายในเบาะผ้าครับไม่ขาดตามนี้เลยครับ หน้าต่างไฟฟ้าครับหน้าต่างเป็นไฟฟ้าแล้วกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเครื่องดีเกียร์ดีภาษีเต็ม เรียบเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่แถวรังสิตนะครับตลาดพูนทรัพย์นี่ครับนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงเลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ